Holding on my senses.
ก็สวัสดีสวีดัสทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ผม Baby bear แล้วนะฮะ ก็ยังไม่หายไม่สบายเลยฮะ ก็ วันนี้ก็จะมาเปิด Jigsaw BNK เหมือนเดิมฮะ ก็ผมว่าผมจะเก็บให้ครบทุกรูปวันนี้ไปเลยฮะ ผมจะมาเปิดให้ดูตลอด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  เนี่ยผมขาดอยู่ บานตะไทยเลยฮะ ผมจะมาเปิด มันมีหกร้อยกว่ารูป ผมจะมาเก็บให้ครบไปดู มั้งนะ มันต้องครบแหละ ถ้าความพยายามผมมีจริงผมจะเก็บไปครบไปดู มั้งนะ แต่น่าจะครบแหละนะ น่าจะครบ น่าจะครบ ไม่น่าครบว่ะ <laughs> ก็นี่มาเปิด Jigsaw BNK ฮะ ไปฮะ ดูนะ ผมขอ เอส เอส แรมอะ มันจะมีโอกาสเหรอ หรือมี อันนี้มันดับแค่แร ไม่รู้ครับ แต่ ไปเลยฮะ ซองแรก ปั๊บ ใครเอ่ย ใครเอ่ย แวบ อิซึนะ หรือมีโอลีวะ เชี่ย จำชื่อคนไม่ได้อีกแก ออนฮะ ออน ออนอุ๋ง อ่า โมบาย จะออกจากเกมเลย ฮะ ใบสองฮะ มา ขอแลสักใบมา แล แลอีกร้อย ขอแลเยอะๆ แลเยอะๆ ปั๊บ แหม่ ไม่มีเลยแล อืม คุณลุงก่อน แคนแคนเนาะ คุณไข่ คุณไข่ คุณไข่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ไปฮะ ต่อฮะ ต่อ ก็คลิปนี้ดู ซึมๆหน่อยนะฮะ เพราะผม อ๋อ ไม่มีกระจิตใจ ไม่สบายอะ ว่าโอ้โห คุณปุ๊บ อุ้ย แหม่ ความเกลือมันคืออะไร ผมไม่เคยรู้จักจริงๆนะเนี่ย โอ้ ความเกลือมันคืออะไรครับ ไงล่ะ ปันซีกรมาทุกคลิป พูดเลย ไม่มีคลิปไหนผมจะไม่ได้ปันซีกรนะ พูดเลย มันของมันคู่กันนะ มีลูกหมีแล้วต้องมีฉลามอะ จ๋า คุณไข่ เคสหรือน้ำหอมอะ เคสกับน้ำหอมว่าหน้าคล้ายๆกันนะฮะ ถ้า ดูดีสังเกตดีๆ หน้า น่าจะคล้ายกันมาก แต่น้ำหอมแกะไปแล้ว ก็มาซองสุดท้ายฮะ เฮ้ย เฮ้ย มาว่ะ แล แลมาว่ะ ใบแรกเลย ปั๊บ ตาหวานเหรอ ตาหวานแลฮะ ติ้งซ้ำ ตาหวานอีกแล้ว เย่ อ้าว สิบแปดพอดีฮะ ได้เก้าใบฮะ มาดูกันนะจะได้ใครมั่ง นะฮะ ฉีกซองนะฮะ ปึ๊บ อ่า เปียม อ่า คุณลุงก่อนนะฮะ โอ้ แม่งเอ้ยจำหน้าไม่ได้ นี่อิซุนะแน่ๆฮะ นี่มีผีวะ อุ้ย เจนนิโอซ้ำ อะไรวะ น้ำใส เจนนิสครับ โอ้โห ทีเดียวคืออะไรครับ มิวสิก มิวสิก ขอโทษครับที่จำไม่ได้ โทษจริงๆ ผมจำไม่ได้จริงๆ อะไรวะ อ่า นี่น่าจะน้ำหอม ใช่ปะ ใช่ดิ ไม่ออก ไม่ออก ก็ นั่นแหละฮะ ก็หมดไปแล้วฮะ แล้วก็ธรรมเนียมของเราคือ เปิด เอ้ย เปิดแล้วต้องต่อให้ดูหนึ่งใบฮะ เอาอะไรดีฮะ ตื้อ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  นี่ฮะ แหล่เนี่ยฮะ แหล่ตาหวาน ตาหวาน ตื้อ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  ขออนุญาตเป็นเสียงฮะ ช่วงนี้เดี๋ยวผมเร่งคลิปให้นะฮะ ไม่รู้จะพูดอะไรฮะ ก็ ช่วงนี้เร่งคลิป ก็ จบไปแล้วนะฮะ ถูกหวยบ้าบอก็จบไปแล้วนะฮะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ อุ้ยอุ้ย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฮะ ก็ตัวลาไปก่อน บายบาย